พ่อแม่ซื้อให้โอนเงินให้ลูกเลย แล้วลูกไปจ่ายตังค์เป็นผู้ซื้อ หลังจดทะเบียนสมรส ทรัพย์สินที่เกิดขึ้นหลังจดทะเบียนสมรสเป็นสินสมรสแบ่งคนละครึ่งถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่พ่อแม่ให้เงิน เงินที่พ่อแม่ให้เป็นสินส่วนตัวที่ดินที่ยกโอนให้หุ้นที่โอนให้ การให้เป็นสินส่วนตัวพอคุณได้เงินมาแล้วเนี่ยคุณเอาเงินไปซื้อที่ดิน ทรัพย์สินเป็นทรัพย์สินใหม่ที่เกิดขึ้นมาหลังจดทะเบียนสมรส ที่ดินแปลงนี้เป็นสินสมรสแต่เดี๋ยวมันมีปัญหา เงินที่ถ้าที่ดินแปลงนี้เนี่ยเอาเงินที่พ่อแม่ให้มาที่เป็นสินส่วนตัว แล้วเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อโฉนดที่ดิน เงินสินส่วนตัวไปซื้อที่ดิน มันควรจะเป็นสินส่วนตัวหรือเปล่าครับ คู่สมรสไม่มีสิทธิ์มาแบ่ง แต่ปัญหาตามมาว่าคุณจะพิสูจน์ยังไงอะ ว่าคุณเอาเงินก้อนสินส่วนตัวเนี่ยไปซื้อที่ดิน เพราะในความเป็นจริงแล้วพวกเราเนี่ย เอาบัญชีเล่มเดิมที่มีอยู่ก่อนจดทะเบียนสมรส แล้วก็ไปใช้ จดทะเบียน เอาไปซื้อที่ดิน
ทรัพย์สินกิจการ สินส่วนตัว สินสมรส แบ่งอย่างไรไม่ให้เกิดปัญหา สนใจรับคู่มือบริหารทรัพย์สิน หรือขอรับคำปรึกษาได้แล้ววันนี้ สอบถามเพิ่มเติมตามลูกศรนี้ได้เลย มีแผนก่อนมีแผล